ท่านประธานที่เคารพ ผมจรยุทธ จตุรพรประสิทธิ์ ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล กรุงเทพมหานคร เขต 3 ยานนาวาบางคอแหลม วันนี้ผมขอเสนอญัตติเรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการอนุญาตการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร และให้การพนันออนไลน์และการพนันท้องถิ่นถูกกฎหมาย เพื่อสร้างรายได้และสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศ ปลดล็อกคาสิโนถูกกฎหมาย เม็ดเงินกลับเข้าสู่รัฐ ประเทศไทยทัดเทียมเพื่อนบ้านอาเซียน ท่านประธานครับ อ้างอิงจากรายงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยเรื่องสถิติคดีบ่อนพนันทั่วไทย ปี 2560 จนถึงปี 2562 จะพบว่าในระยะเวลาดังกล่าว มีการแจ้งความคดีความผิดการพนันทุกประเภทเฉลี่ยปีละ 42,000 คดี มีการจับกุม 56,000 คดี โดยที่ปรากฏยอดผู้ต้องหาคดีพนันโดยรวมแล้ว ปีละเกือบ 90,000 คน นอกจากนี้ รายงานจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันประจำปี 2564 พบว่าประชากรไทยที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวนกว่า 32 ล้านคนเป็นผู้เล่นการพนัน คิดเป็น 59.6% ของประชากรทั้งหมด ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่น้อยเลยนะครับ จากสถิติข้างต้นจะเห็นได้ชัดว่าคนไทยจำนวนหนึ่งชอบในเกมกีฬาการพนัน รักในการเสี่ยงโชค แต่เมื่อการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย นักเสี่ยงโชคทั้งหลายจึงนิยมเดินทางไปเสี่ยงโชคที่คาสิโนตามชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว เมียนมา กัมพูชา หรือมาเลเซีย ท่านประธานครับ หลายๆคาสิโนที่อยู่ตามชายแดนเหล่านี้ ส่วนใหญ่เป็นคาสิโนของนายทุนสัญชาติไทยทั้งสิ้น สถานที่ยอดนิยมคงหนีไม่พ้นคาสิโนในประเทศกัมพูชา ที่ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพียง 4 ชั่วโมง นอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นเชิญชวนและรถรับส่งที่จะขนนักพนันชาวไทยออกไปใช้บริการกันอย่างแน่นหนา ซึ่งส่วนใหญ่ที่เดินทางไปเสี่ยงโชคนั้น มักจะเป็นกลุ่มคนที่เดินทางไปเสี่ยงโชคเป็นประจำ ทุกครั้งที่จะไปมีการแลกเงินไม่ต่ำกว่าครั้งละ 5,000 บาท ปัญหานี้เกิดจากการที่เราห้ามมิให้มีการพนัน แต่ถึงอย่างไรยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ เพราะนักพนันทั้งหลายก็ยังคนเดินทางออกไปเสี่ยงโชคที่ประเทศเพื่อนบ้าน เงินไหลออกไปนอกประเทศ มิหนำซ้ำเม็ดเงินมหาศาลที่ไม่ได้ไหลเข้ารัฐเพิ่มเติมขึ้นไปอีก คือมาจากความนิยมของการพนันออนไลน์ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ท่านประธานครับ ถึงแม้ว่าการพนันออนไลน์ หวย สล็อต บาคาร่า รวมไปถึงการพนันกีฬาต่างๆที่เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตจิ้มเพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถเสี่ยงโชคกันได้แล้ว มันจะไม่ชอบด้วยกฎหมายตามพรบการพนัน พุทธศักราช 2478 มาตรา 4 ทวิ แต่กลับมีข่าวการจับกุมเว็บพนันรายสัปดาห์ ทุกข่าวปรากฏปริมาณเงินหมุนเวียนนอกระบบอย่างมหาศาลไม่เคยต่ำกว่า100 ล้านบาทแทบทั้งสิ้น ไหนจะโฆษณาที่เห็นได้ง่ายจากทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยจากการศึกษาพฤติกรรมการพนันออนไลน์ในกลุ่มคนรุ่นใหม่ พุทธศักราช 2566 พบว่าในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมามีคนรุ่นใหม่เล่นการพนันออนไลน์ถึง 3 ล้านคน ข้อมูลข้างต้นแสดงให้เห็นถึงความต้องการ และพฤติกรรมการเล่นพนันภายใต้สภาพแวดล้อมของสังคมไทยได้เป็นอย่างดี เราจึงต้องมาพิจารณาการพนันในฐานะตัวร้ายที่มีข้อดีในการเพิ่มพูนมูลค่าทางเศรษฐกิจและเม็ดเงินเข้าประเทศเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ ประเทศไทยเคยมีคาสิโนมาก่อน และสามารถผลิตเม็ดเงินมหาศาลในการทำนุบำรุงประเทศ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์บ่อนคือสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แถมการมีอยู่ของบ่อนนั้นเคยส่งผลให้การคลังของสยามเฟื่องฟู สามารถทำเงินทำนุบำรุงประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานครับรัฐบาลในอดีตล้วนเคยปลดล็อกบ่อนคาสิโนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2431 รัฐสยามสามารถเก็บอากรบ่อนเบี้ย ได้เป็นจำนวนสูงสุดปีละเกือบ 7 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินจำนวนที่มีค่าอย่างมากในยุคสมัยนั้น ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนสยามให้ทันสมัย ทันนิยมโลกตะวันตก ต่อมายุคสยามใหม่ รัฐบาลคณะราษฎรริเริ่มให้มีบ่อนการพนันที่จัดการโดยรัฐเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ จุดประสงค์ก็เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ ด้วยการปรับปรุงกฎหมายเก่าให้กลายมาเป็นพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช 2478 ส่งผลให้ใน 10 ปีต่อมาประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตภาวะเงินเฟ้อระหว่างสงคราม รัฐบาลนายควงอภัยวงศ์ก็ได้ใช้กฎหมายนี้กู้วิกฤตประเทศดูดเงินคืนออกจากระบบผ่านการจัดตั้งสถานคาสิโน ท่านประธานครับ เพียง 82 วันหลังจากปลดล็อกคาสิโนเท่านั้นครับ สถานคาสิโนในกรุงเทพทำรายได้ได้เกือบ 13 ล้านบาทคิดเป็น 22.8% ของงบประมาณรายได้ประจำเดือนอีกทั้งเมื่อรวมรายได้คาสิโนทั้งประเทศแล้วสามารถทำรายได้ได้มากกว่า 24 ล้านบาท แม้ว่าภายหลังจะมีการปิดสถานคาสิโนที่ควบคุมโดยรัฐ แต่ปัจจุบันเรายังหลงเหลือมรดกทางประวัติศาสตร์การพนันที่ตกทอดมายังนักเสี่ยงโชคชาวไทยอย่างเช่น สลากกินแบ่งรัฐบาล การพนันยอดฮิตติดอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจากผู้เล่นมากกว่า 24 ล้านคน ทั้งนี้ ยังมีมรดกที่แสดงให้เห็นถึงฐานในวัฒนธรรมการเล่นพนันตั้งแต่อดีตของสังคมไทยนั่นก็คือการพนันท้องถิ่น ที่ยังคงปรากฏให้เห็นอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เป็นประเภทการพนันที่มีพัฒนาการสอดคล้องไปกับขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงการละเล่นพื้นบ้านของไทยเรื่อยมาอาทิ กีฬาชนวัว กัดปลาตีไก่ การพนันจึงไม่ได้มีมิติการเสี่ยงโชคเพียงเพราะเหตุผลทางเศรษฐกิจเพียงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงมิติด้านวิถีชีวิตและวัฒนธรรม แสดงให้เห็นถึงความต้องการในสุนทรียภาพเพื่อพักผ่อนหย่อนใจหรืองานอดิเรกยามว่างจากอาชีพการงานและการทำไร่ทำนาของพี่น้องประชาชน จากสิ่งที่กล่าวมานั้นท่านประธานครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการพนันที่อยู่คู่กับสังคมไทยจนกลายมาเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมนั้นสามารถทำเม็ดเงินเข้ารัฐได้อย่างแท้จริง ท่านประธานครับอีกหนึ่งมรดกพนันที่ตกทอดมาคือพรบการพนัน 2478 ที่แม้ว่าผู้ประกอบการจะสามารถเปิดธุรกิจการพนันที่อยู่ในบัญชีประเภทขอ 28 เพศได้อย่างมีเงื่อนไขและต้องขอใบอนุญาต ตามความในพรบดังกล่าว ทว่าจากการพนัน 28 ประเภทนี้มีเพียง 5 ประเภทครับ ที่กฎหมายบัญญัติให้เก็บภาษีในการดำเนินกิจการอีก 23 ประเภทที่เหลือ จ่ายเพียงแค่ค่าธรรมเนียมในการออกใบอนุญาตเท่านั้น นี่มันยุค 5G แล้วนะครับท่านประธาน กฎหมายการพนันที่เก่าคร่ำครึ ไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขมาอย่างยาวนาน ไม่สามารถรอได้อีกต่อไปต้องมีการแก้ไขครับ ทั้งประเด็นของฐานภาษีที่ไม่กว้างขวางความไม่เป็นธรรมในการเก็บภาษีอย่างเท่าเทียมในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆอัตราภาษีที่เอื้อต่อการแสวงหาผลประโยชน์โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ และการออกใบอนุญาตแบบต่างประเภทต่างหน่วยงาน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังด้านคาสิโนอย่างประเทศสิงคโปร์หรือมลรัฐนิวยอร์กของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีระบบการเก็บภาษีการพนันแบบฐานกว้างประกอบกับการมีหน่วยงานรัฐที่ควบคุมแบบชัดเจน มันถึงเวลาต้องปฏิรูปกฎหมายการพนันของประเทศไทยโดยคำนึงถึงความเป็นจริงและพลวัตของการพนัน ท่านประธานครับ หากย้อนดูมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีการเก็บภาษีการพนันจากลอตเตอรี่และ Entertainment Complex จำนวน 2 ที่ได้แก่ Marina Bay Sands และ Resort World Sentosa พบว่ารายได้ที่รัฐบาลได้จากการเก็บภาษีนั้น มีมูลค่าสูงถึงหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็น 63% ของรายได้จากคาสิโนเลยครับ ซึ่งหากพิจารณารายได้จากการท่องเที่ยวหลังจากการมีการจัดตั้งคาสิโนในปี 2010 แล้วนั้น พบว่ารายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศสิงคโปร์ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆปีเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผมเล็งเห็นว่าประเทศของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายประเภทที่มีศักยภาพ พร้อมสำหรับการจัดตั้ง Entertainment Complex ครบวงจร อันประกอบไปด้วยโรงแรม คาสิโน สถานบันเทิง สถานที่ท่องเที่ยว สวนสนุก ศูนย์การจัดการประชุมและแสดงสินค้า ซึ่งจะก่อให้เกิดการสร้างงานอย่างมากมาย ท่านประธานครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถทำให้ธุรกิจการพนัน บ่อน และสถานบันเทิง ครบวงจรใต้ดิน กลับมาอยู่บนดิน ให้ถูกกฎหมายได้อย่างที่เคยเกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ จะดีกว่านี้ไหมครับท่านประธาน ถ้าสภาแห่งนี้ จะพิจารณาศึกษาแก้ไขกฎหมายการพนันที่ล้าหลังตามไม่ทันยุคสมัย ให้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ามาตรฐานสากล โดยมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มาใช้บริการ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อให้ธุรกิจการพนันดำเนินการเป็นไปอย่างเหมาะสม ลดอาชญากรรม สร้างความปลอดภัย และความเชื่อมั่นต่อนักท่องเที่ยวผู้มาใช้บริการ สุดท้ายนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่ประเทศไทยจะต้องปลดล็อกคาสิโน เพิ่มโอกาสในการจัดเก็บรายได้ของรัฐ เปลี่ยนเม็ดเงินที่ไหลออกนอกประเทศ กลับมาเป็นภาษีหมุนเวียนในระบบ กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยว เพื่อให้การพนันที่อยู่คู่กับสังคมไทยเสมอมา จนเปรียบเสมือนหนึ่งในวัฒนธรรมของเรา จะสามารถสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้ประเทศได้อย่างแท้จริง ท่านประธานครับ ผมขอสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎร พิจารณาการตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาการอนุญาตการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร และให้การพนันออนไลน์ การพนันท้องถิ่นถูกกฎหมาย เพื่อสร้างรายได้และสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นญัตติที่3